มีสาวชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่ง มาเที่ยวเมืองไทย แล้ววันหนึ่งก็ไปเที่ยวที่ไอคอนสยาม เดินเที่ยวเดินชมสินค้าอยู่สักพัก ยังไม่ได้ซื้ออะไรก็ รู้สึกหิวข้าวนะ ก็เดินไป ที่ร้านอาหาร ในไอคอนสยามนี่แหละ สั่งอาหารแล้ว พอจะจ่ายเงิน ตกใจนะ ไม่เจอกระเป๋าเงิน หาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอ โอ้เธอร้อนใจมากนะเพราะว่าในกระเป๋าเงินมีทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นโทรศัพท์มือถือ โชคดีนะหรือเป็นเพราะเธอระวังอยู่แล้วก็เลยถ่ายรูปกระเป๋า เอาไว้ แล้วก็เอารูปถ่ายนั้นไปให้เจ้าหน้าที่ที่ไอคอนสยามดูว่าเนี่ยว่ามีใครเจอกระเป๋าใบนี้ไหม ไม่มีใครเจอ หรือเจออาจจะไม่ได้เอามาคืน พอไม่ได้กระเป๋าเธอก็ไปที่ท่าเรือสาทรเพราะว่าก่อน ที่จะไปไอคอนสยามเนี่ยก็นั่งเรือที่ท่าเรือสาทร ไม่แน่ใจว่ากระเป๋าจะตกระหว่างนั่งเรือหรือเปล่า บอกว่านายท่าเรือเนี่ย บอกว่าไม่มีไม่เจอ เห็นรูปแล้วบอกไม่มีใครมา กระเป๋านี้มาคืนเลย เธอก็หน้าซีดเลยนะ แต่ว่า นายท่าเรือเนี่ย เห็นแล้วเห็นสาวชาวฟิลิปปินส์เนี่ยก็สงสารนะ ก็เลยควักเงินให้สองร้อยบาท เป็นค่าเดินทางกลับที่พัก โอ้เธอดีใจมากซาบซึ้งใจนะสองร้อยบาทสำหรับเธอมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะแต่ว่า ประทับใจมากนะ ที่ เขาให้เงินเธอสองร้อยบาททั้งที่ ฐานะ นะของนายท่าก็คงจะไม่ได้ร่ำรวยเท่าไหร่ ครั้นพอนั่งเรือ กลับโรงแรมเนี่ย เจ้าที่ก็ไม่เก็บเงินค่าโดยสารของเธอนะ เพราะเห็นว่าเธอไม่มีเงิน ที่จริงเธอก็มีแล้วนะสองร้อยบาท แต่เขาเห็นว่าเธอนะ กำลังลำบากนะ ก็เลยไม่เก็บเงินเลยสักบาทเดียวให้นั่งฟรี โอ้เธอก็ซาบซึ้งมากนะ พอไปถึงโรงแรมเธอก็ตามเลยนะ ติดต่อทาง ไอคอนสยาม ว่ามีใครเจอ กระเป๋าของเธอไหม ร้อนใจมาก ผ่านไปเป็นคืนก็ไม่เจอ วันรุ่งขึ้น เธอก็ติดตามอีกนะ เรียกว่าไม่ลดละเลย ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยทางไอคอนสยามก็แจ้งมาว่า มีคนเจอกระเป๋าของเธอแล้ว ให้มารับได้ที่ บริการ Lost and Found ที่ไอคอนสยามโอ้เธอรีบไปเลยนะ ดีใจมาก แล้วก็รู้สึกประหลาดใจนะว่า ขนาดของกระเป๋าเงินเนี่ยหายเป็นวันเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ก็ยังได้คืนนะ เป็นเรื่องที่เธอประหลาดใจมากสงสัยที่ ฟิลิปปินส์เหตุการณ์แบบนี้คงเกิดขึ้นไม่บ่อย จริงๆในเมืองไทยเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นไม่บ่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวว่าในกรุงเทพอะ แต่ว่า พอเธอได้รับกระเป๋าเงินคืนเธอก็ มีความไม่ใช่แค่ความสุขอย่างเดียวนะมีความซาบซึ้งใจคนไทยนะ ว่าคนไทยเนี่ยมีน้ำใจนะ มีความเอื้อเฟื้อ แล้วก็เธอก็เลยเข้าใจเลยทำไมเนี่ยคนต่างชาติจึงอยากมาอยากมาท่องเที่ยวที่เมืองไทย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะที่ นักท่องเที่ยวคนหนึ่งได้รับนะ จากคนไทยนะ นั่นคือความเมตตากรุณา ในความเมตตากรุณาเนี่ยของคนไทยเนี่ยก็เป็นที่รู้จัก นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็ได้สัมผัสแล้วก็ซาบซึ้งใจ แต่ว่า มันจะดียิ่งขึ้นนะถ้าความเมตตากรุณาของคนไทยเนี่ยแผ่ไปถึงคนที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวด้วย คนที่เขา อาจจะ ลำบากยากจนแต่งตัวปอนๆ แถมไม่ใช่คนไทยด้วยนะ เป็นพม่าบ้างเป็นลาวบ้างเป็นเขมรบ้างหรือเป็นคนไทยแต่ว่า ก็ไม่ถูกนับเป็นคนไทยเช่นชาวเขาเนี่ย คนเหล่านี้ เขาอาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะไม่เหมือนนักท่องเที่ยว แต่ว่าก็ บางครั้งหรือบ่อยครั้งก็ ประสบความยากลำบาก งั้นถ้าเขาได้รับความเมตตากรุณาจากคนไทยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เขาเกิดความซาบซึ้ง จริงอยู่นะ นักท่องเที่ยวก็แต่งตัวดี เวลาเขาเดือดร้อนเนี่ยมันก็แสดงว่าเขาเดือดร้อนจริง อาจจะไม่เหมือนกับ คนยากคนจน ที่มาขอเงินเรา ตามร้านอาหารหรือตาม สถานีรถหมอชิด หรือตามข้างถนนนะ บางคนเจอคงเจอบ่อยนะ มาขอเงิน ไม่มีค่าอาหารหรือว่าไม่มีค่ารถกลับบ้าน ลูกป่วยพ่อป่วย นะ หรือบางคนก็ เดิมมีค่ารถหรอกแต่ว่าโดนล้วงกระเป๋าไป เวลามาขอเงินแบบเนี้ย บางทีเรา หรือบางคนนะ ก็ไม่อยากให้นะ แทนที่จะประเภทว่าควักเงินให้ทันทีอย่างนายท่า ควักเงินสองร้อยบาทให้กับ นักท่องเที่ยวฟิลิปปินส์เนี่ยคงจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ กับกรณีที่ยกมาเนี่ย อาจเป็นเพราะเราไม่แน่ใจนะว่าเขาลำบากจริงหรือเปล่า นะ เขาจะเอาเงินไปซื้อยาไหมหรือเขาเป็นพวกสิบแปดมงกุฎหรือเปล่า นะ เพราะเราคงเคยโดนหลอกแบบนี้อยู่บ้าง เพราะนั้นพอเจอเหตุการณ์แบบนี้หลายคนก็ ไม่ให้นะ ทั้งที่ คนที่เขามาขอเงินเราอาจจะลำบากจริงก็ได้ แต่เนื่องจากเขา แต่งตัวปอนๆ หรือว่าเขาเป็นคนต่างชาติ ไม่ใช่ฝรั่งยุโรปนะแต่ว่าเป็นเขมรลาวพม่า เราก็เลยไม่ค่อยจะ ไว้ใจเท่าไหร่ แต่ถ้ามองในแง่หนึ่งนะก็คือว่า เกิดว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือว่าสิบแปดมงกุฎจริงๆเราให้เขาไปร้อยบาทเนี่ย สำหรับเราร้อยบาทมันเล็กน้อยมาก และสำหรับคนเหล่านั้นร้อยบาทก็อาจจะเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่เดือดร้อนจริงเนี่ย ร้อยบาทของเราเนี่ย แม้จะเล็กน้อยสำหรับเราเนี่ย แต่ว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับเขามากเลย เพราะมันมันทำให้เขาเกิดความซาบซึ้งประทับใจ คนเราเวลาเดือดร้อนเนี่ยแล้วมีคนช่วยเหลือเนี่ย ไอ้เงินเพียงเล็กน้อยนี่มันมีความหมายต่อจิตใจมากนะ จะเรียกว่าบางทีทำให้เกิด ความศรัทธาในมนุษย์เลยก็มี หรือว่าเกิดศรัทธาในความดีว่าโอ้ฉันอุตส่าห์ทำความดีมา วันนี้ความดีที่ฉันได้ทำนี่ก็ส่งผลแล้ว ถึงเวลาเดือดร้อนก็มีคนช่วยเหลือ เกิดศรัทธาใน ธรรมะในความดีมากขึ้น พอเขาได้ดิบได้ดีนะ หรือว่าเขาลืมตาอ้าปากได้เขาก็จะ หันมาช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมั่ง เพราะนั้นเงินที่เราให้เนี่ย กับคนที่เขามาคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ยแล้วเขามาขอเงินเราเนี่ยโอ้มันมีค่ามากนะ มันมีความหมายต่อจิตใจของเขาแล้วก็มาจะส่งผล ดีๆต่อคนอื่นอีกมากมาย มันไม่ใช่แค่เงินร้อยบาทนะ ที่ซื้ออาหารได้แค่สองจานนะแต่ว่ามันมีความหมายมากกว่านั้น แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเสี่ยงนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขา เดือดร้อนจริงหรือเปล่าหรือเขามาหลอกเงินเราแต่ก็อย่างที่บอก ถึงแม้เราถูกหลอกเนี่ยไอ้เงินร้อยบาทของเรามันเล็กน้อยมาก แต่ถ้าเขาเดือดร้อนจริงเนี่ยร้อยบาทของเรานี่มัน มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่สำหรับเราแต่สำหรับเขา อย่างนักท่องเที่ยวฟิลิปปินส์คนนี้โอ้โหก็ซาบซึ้งมากนะแก เขียน โพสต์ข้อความ เรียกว่า ยกย่องคนไทยทั้งประเทศเลยนะ ว่ามีน้ำใจงามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เจอกระเป๋าเงิน ตก ก็ไม่เก็บ เอาเข้าตัวแต่มาคืนนะ โอ้มันเป็นการ เขามีความสุขมากเลย ไม่ใช่เพราะได้เงินคืนนะแต่เพราะได้รับความ เมตตากรุณาได้รับความเอื้อเฟื้อแล้วก็ได้รับสิ่งที่บันดาลใจก็เชื่อว่าต่อไปเนี่ย นักท่องเที่ยวคนเนี้ยเวลาเจอใครเดือดร้อน ก็คงจะไม่อยู่เฉยนะก็คงจะช่วยเหลือ นะเพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจจาก คนไทยซึ่งเขาก็ไม่รู้จักนะ แต่ว่าความดีที่เขาได้รับนี่มันส่งผล นะกว้างไกลมากอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของความดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยลองคิดในมุมนี้บ้างนะว่าเงินร้อยบาทของเรา ถ้าเกิดว่าเขาเดือดร้อนจริงนี่โหมันมีความหมายต่อ ต่อจิตใจของเขาแล้วก็ต่อคนอื่นอีกมากมายที่จะได้รับอานิสงส์ จากความดีของเขา เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ปิติโยวิวัชชันตุ ทั้งปวงจงบำราไปสัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทางสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ